สวัสดีครับ ขอต้อนรับตากล้องและผู้ที่รักการถ่ายภาพทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการเซียนกล้องครับ รายการที่เปิดโอกาสให้คุณผู้ชมนะครับได้พัฒนาทักษะและเรียนรู้เรื่องราวของการถ่ายภาพ ผลิตรายการโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการครับ โดยความมุ่งหวังนะครับ อยากให้คุณผู้ชมนะครับได้รับความรู้เพื่อไปพัฒนาทักษะของตัวเองนำไปใช้ในเวลาว่างหรืองานอดิเรกรวมไปถึงอาจจะพัฒนาไปถึงประกอบอาชีพในอนาคตของคุณผู้ชมก็ได้นะครับเอาละครับตอนนี้ครับถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับเราไปพบเรื่องราวดีๆกับรายการเซียนกล้องกันเลยครับ
กว่าจะมาเป็นช่างภาพข่าวหน้าหนึ่งบนหนังสือพิมพ์ ที่หลายคนเพ่งดูจนตาแทบถลน ถ่ายทอดให้ผู้อ่านรับรู้เหตุการณ์ความเป็นไปของสังคม ที่ปรุงแต่งด้วยรายละเอียดของข่าวอย่างกลมกล่อมได้อรรถรสแต่ส่วนใหญ่น่าตื่นเต้นมากกว่าครับ ภาพข่าวเป็นภาพแนวเดียวที่หาความสุนทรีแทบมิได้ แต่เราก็ชอบดู เราไปชมเบื้องหลังของเรื่องนี้กันครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันถึงอีกหนึ่งสายงานนะครับในเรื่องของการเป็นช่างภาพนะครับนั่นก็คือการเป็นช่างภาพหนังสือพิมพ์นั่นเอง ซึ่งวันนี้เราจะมาได้รับการถ่ายทอดประสบการณ์จริงนะครับจากคนที่เป็นช่างภาพหนังสือพิมพ์จริงๆนะครับท่านก็นั่งอยู่ตรงนี้แล้วครับท่านเป็นบรรณาธิการศูนย์ภาพเครือเนชั่นครับคุณทวีชัยเจาวัฒนาครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ก่อนอื่นเลยผมอยากจะรบกวนถาม
ครับ
ว่าประสบการณ์ในการทำงานการเป็นช่างภาพหนังสือพิมพ์เนี่ย ทำมานานหรือยังครับ
19เข้า20ปีครับ
โอ้ถือว่านานมาก
ครับ ครับครับ
เริ่มต้นจากการเป็นช่างภาพก็คือจากตรงนี้เลยใช่ไหม
ครับ ภาพเรื่องคำหนังสือพิมพ์นะฮะ เลือก
เราก็เป็นจากตรงนั้นมาจนถึงปัจจุบันด้วย
ครับเริ่มจากสมัยตอนนั้น ก็ฝึกงานครับเป็นนักศึกษาฝึกงานแต่เรื่องเราก็ไปเจอช่างภาพฝรั่ง
ครับ ครับ
ตอนนั้นก็จริงๆเรียนทางด้านข่าวมานะฮะ
ครับผม
แต่พอตอนไปฝึกงานเนี่ยเห็นเอ๊ะทำไม ฝรั่งเนี่ยเขา การเป็นช่างภาพของฝรั่งเนี่ย พวก AP Reuters ดูโอ้โหมัน น่าสนใจนะครับ
ครับ
ครับแล้วลักษณะ อีกอย่างหนึ่งเราเป็นคนชอบถ่ายรูปด้วย
ครับผม
เราก็เลย พอเห็นภาพตรงนั้นขึ้นมาพอเรียนจบมาแล้วก็ โอเคอยากทำงานเป็นช่างภาพ photojournalist เนี่ย
อืม
ครับก็เลยสนใจก็ทำมามุ่งมั่นตั้งแต่นั้นมาครับ
ครับผมคือแล้ววิธีการทำงานหรือว่าประสบการณ์ที่ช่างภาพหนังสือพิมพ์เนี่ยอย่างโดยส่วนตัวของคุณทวีชัยเองที่ต้องใช้เนี่ยมีไหมครับวิธีการว่าเราเป็นช่างภาพหนังสือพิมพ์เราต้องมีวิธีแบบนี้แบบนี้แบบนี้
ครับ อ๋อ ก็มีครับช่างภาพหนังสือพิมพ์เนี่ย
ครับ
คนรุ่นก่อนๆเนี่ยจะสอนกันไว้ว่ารูปที่ดีเนี่ยฮะ
ครับ
ยังไม่ถูกบันทึกเป็นรูปที่ยังไม่เคยบันทึก
ครับ
ก็จะบอกสะสมไอ้ตรงนี้มาเพื่ออะไรเนี่ยเนื่องจากว่า ช็อตที่ดีที่สุดเนี่ยมันยังไม่เกิดเนื่องจากหนังสือพิมพ์ใช่ไหมฮะ concept ของหนังสือพิมพ์คือต้องหารูปที่ดีที่สุด
ครับ
ให้แก่คนอ่าน
อืม
คนอ่านจะไม่รู้ว่า เหตุการณ์มันจะเยอะแยะอะไรมากมาย
ครับ
แต่ด้วยเนื่องจากว่าตอนนั้น เริ่มทำกับ The Nation ใช่ไหมฮะ
ครับผม
Layout ของ Nation เนี่ยจะต้องหารูปที่นำเสนอหน้าหนึ่งเนี่ยเพียงรูปเดียวเพราะฉะนั้นมันจะถูกการแข่งขันกันในระดับวันนี้มีข่าวอะไรบ้าง
ครับ
ก็ถ่ายเพื่อให้ดีที่สุดขึ้นมาหน้าหนึ่งให้ได้เพราะฉะนั้น
ครับ
ก็เลยถูกสะสมว่าไอ้รูปที่ดีที่สุดนะ เป็นรูปที่ยังไม่เคยบันทึกเพราะฉะนั้นเวลาลงสนามไปเนี่ย
อา
เราก็จะชูตไปเรื่อยๆชูตไปเรื่อยๆเพราะเราก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์มันจะน็อกหรือสิ้นสุดกันตรงไหนนะครับอันนี้ก้าวแรก
ครับ
แล้วตอนหลังๆมาก็เริ่มสะสมเรื่องประสบการณ์ในการใช้อุปกรณ์
ครับ ครับผม
นะครับไอ้ตรงนี้ก็สำคัญคือว่าช่างภาพหนังสือพิมพ์เนี่ย จะต้องใช้เรื่องอุปกรณ์เนี่ยฮะ
ให้
ให้เร็วแล้ว ถูกต้องมากที่สุด
อืม
โอกาส error หรืออะไรเนี่ย แทบจะไม่มีทุกครั้งที่ลงสนาม มันแข่งกันเป็นแข่งกันเป็นเวลาหมดถ้าพลาดก็คือคุณไม่สามารถที่จะมาถ่ายใหม่
อืมครับผม
ไอ้ตรงเรื่องทักษะ ยุคแรกๆใช้ฟิล์มนี่จะยากมากๆเลย
ครับ
เรียนรู้กันนานครับ
คือแล้วผมจะถามนิดหนึ่งครับว่าโดยปกติเนี่ยเราจะรอให้เกิดข่าวก่อนแล้วค่อยไปถ่ายภาพหรือบางครั้งเนี่ยเราสร้างภาพข่าวขึ้นมาเองได้ไหมครับ
อ๋อยุคแรกๆคือ ถ้าเราเริ่มมีประสบการณ์เนี่ย อันนี้ก็ดีครับเป็นคำถามที่ดีคือว่าช่างภาพหนังสือพิมพ์เนี่ยอีกจุดหนึ่งที่จะดีนะฮะ
ครับ
ที่จะสามารถทำให้เราสามารถได้รูปดีๆคือช่างภาพคนนั้นต้องทำการบ้าน
ครับ
หนึ่งการทำการบ้านหมายความว่าต้องรู้ว่าสิ่งที่เรากำลังจะไปเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
อืม
สถานการณ์มันรุนแรงขนาดไหน1 2 3 4หรือแบบซีเรียสมากเหมือนม็อบล่าสุดต้องใช้หมวกกันน็อกใช้อะไร
ครับ
ไปป้องกันหรือถ้าคุณสามารถวางแผนว่าโอเคนะจะไปสภาไป นายก คนใหม่รัฐมนตรีหน้าตาเป็นไงอันนี้คือช่างภาพที่ดีนะครับต้องทำการบ้านเรื่องนี้ทั้งหมด
ครับ
เพื่ออะไรฮะเพราะคุณเห็นปุ๊บ เขาจะไม่อยู่ดีมายืนให้คุณถ่ายง่ายๆคุณต้องพอเห็นปุ๊บ
อืม
คนนี้สำคัญ กับคนคนนี้เดินมาชนกันเมื่อไหร่คุณชูดได้จบหรือดารา
ครับ
หรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะคือที่สำคัญคือเนี่ยการทำการบ้านเกิดจากอะไรหนึ่ง อย่างผมแรกๆจะโดนถูกฝึกให้หนึ่งต้องอ่านหนังสือพิมพ์
ครับ
ไม่มีอะไรวันนี้ยังไม่ได้ถ่ายรูปนะฮะ
อะฮะ
คุณก็ต้องมาเอ๊ะวันนี้หนังสือพิมพ์เขาพูดถึงอะไรละ
ครับ
ข้าวของแพงหมายถึงอะไรตอนแรกต้องเข้าใจปรับพื้นฐานขององศาข่าวนะวันนั้นคุณต้องรอบรู้แต่อาจจะไม่ต้องลึกก็ได้
ครับ ก็ ครับคือเราต้องรู้ติดตามข่าวว่าตอนนี้มันคืออะไรเรื่องอะไรที่เราจะพูดถึงที่เราจะดูใช่ไหมครับ
ครับครับ ครับครับครับ ใช่ใช่ครับ
ก็คือต้องเรียกว่าต้องติดตามเราเป็นช่างภาพหนังสือพิมพ์เราก็ตามข่าว
ต้องติดครับครับแล้วที่สำคัญคือ
เหมือนก็ต้อง ครับ
ที่โหดร้ายมากที่สุด <laughs> คือนอกจากคุณได้รูปดีแล้ว ตัวช่างภาพเนี่ยคุณต้องมาทำใต้ภาพเอง
อืม
คุณต้องเขียน ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรอธิบายง่ายๆแต่ต้องได้กระชับได้เข้าใจนะฮะ
ครับ
อันนี้จะเป็นช่างภาพ จะถือว่าโหดร้ายมาก <laughs> ว่าบางคนฉันไม่ชอบเขียนฉันชอบแต่ถ่าย แต่ถ้าพอคุณแม่นตรงนี้แล้วจะง่ายละ
ก็คือหมายความว่าในอาชีพของการเป็นช่างภาพหนังสือพิมพ์เนี่ยควรจะมีคำบรรยายใต้ภาพด้วย
ครับ ครับ ต้องทำอันนี้ถือเป็นหน้าที่ครับแล้วคุณต้องสามารถสมมติเหตุการณ์หนึ่งมี
ต้องทำเป็นหน้าที่
คุณถ่ายมา50ช็อต
ครับ
คุณต้องเลือกให้ได้ว่ารูปที่คุณจะนำเสนอ ในส่วนตัวเพราะคุณลงไปเจอแหล่งข่าวระดับต้นใช่ไหมฮะ
ครับ
คุณต้องเลือกให้ได้ว่าคุณจะนำเสนอ
รูปไหน
รูปไหนสมมติคุณ50รูปคุณอาจจะเลือกมา 3-5 รูป
ครับ
เพื่อให้กองบรรณาธิการเนี่ยสามารถเลือกต่อได้ อันนี้ก็เป็นหัวใจบางคนถ่ายมาของฉันดีหมดเลือกไม่ออกเลยไม่รู้จะตัดเลือกไง
ถ้างั้นเลือกยังไงมีหลักการไหมครับ
มันต้องฝึก ก็มีครับการหลักการของการ รูปนี้มันจะต้องตอบ ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่ก็เหมือนตอบการทำข่าวนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับเหตุการณ์ว่าเราสามารถตอบได้มากน้อยขนาดไหนไอ้คำตอบใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรอะไรเงี้ย
ครับ อือฮึ
แรกๆจะยาก
อืม
แต่พอตอนหลังๆถึงถ้าเป็นข่าวเหตุการณ์แบบไฟไหม้อะไรเงี้ยโอเคมันก็ต้องมีให้เห็นสถานที่ background เป็นยังไงความใหญ่โตของเหตุการณ์ลุกลามไปขนาดไหน
อืม
พอคุณถ่ายตรงนั้นได้ คุณเริ่มถ่ายเจาะได้ละ
ครับ
คนวิ่งออกมาพลุกพล่านคนเสียใจอารมณ์ เนี่ยฮะมันแล้วมันก็ไปจะเป็นสไตล์ต่อ
อืม
พอถ่ายพวกอย่างนี้เสร็จ หนังสือพิมพ์ช่างภาพหนังสือพิมพ์จะแตกต่างกับช่างภาพ อื่นๆนะฮะที่ผมอันนี้จากประสบการณ์นะ
ครับ
คือเนื่องจากว่า หนังสือพิมพ์เนี่ยเป็นเรื่องราวของคนที่จะโลดแล่นในเรื่องของสิ่งแวดล้อมทั้งหมดเพราะฉะนั้น
ครับผม
ตัวช่างภาพเนี่ย การจับความรู้สึกนะฮะ
ครับ
ที่เขาเรียกว่า human interest เนี่ยให้ได้เนี่ย
อือฮึ
โกรธรักโลภโกรธหลงเนี่ยถ้าคุณสามารถ record ไอ้ตรงนี้ได้เนี่ย มันจะได้ภาพที่แบบคนดูแล้ว ใช่ วิธีที่จะได้รูปพวกนี้มันก็ใช้อุปกรณ์ต่อมาอีก อุปกรณ์ใช้เลนส์ตัวยาวๆหรือเปล่านะฮะ
อา
แล้วก็ต้องซ่อนแฟลชหรือเปล่า
อา
อะไรเนี่ยฮะ
ก็คือจะต้อง
พวกนี้ก็ไป
ไปถึงขั้นหนึ่งการเลือกใช้เรื่องประสบการณ์ต่อไป
ฮะ ครับ ครับ
นะครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับไปพบกับเรื่องราวดีๆจากอาจารย์สงครามโพวิไลกันก่อนครับเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกับคุณทวีชัยกันต่อนะครับ
อาจารย์คะ จะถ่ายภาพยังไงให้เป็นศิลปะล่ะคะ
นักถ่ายภาพที่รักทุกท่านครับ ปัญหาหนึ่งซึ่ง คุยกันในวงกว้างมากเลย คือเรื่องของศิลปะครับ เวลาเราจับกล้องขึ้นมาเนี่ยนะครับ กล้องเป็นเครื่องมือชนิดหนึ่งนะครับ ที่ใช้สื่อแทนใจของนักถ่ายภาพ นักถ่ายภาพหลายคนคงคิดนะครับว่า เอ๊ะแล้วเวลาเรามองอะไรเนี่ย เราจะสื่อความหมายนั้นออกมาจากสิ่งที่เราเห็นได้อย่างไร มนุษย์เนี่ยนะครับ มีลักษณะการสัมผัสด้วยสายตาเป็นความงามครับ เราเรียกกันว่าสุนทรียศาสตร์ครับนะครับ คำว่าสุนทรียศาสตร์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้คือ ความงามที่เกิดจากใจของผู้ที่เป็นผู้ถ่ายทอดเรื่องราวนั้นๆ ผมอยากจะเรียนให้ท่านที่เป็นนักถ่ายภาพทราบนะครับว่าศิลปะไม่มีถูกไม่มีผิดครับ มีแต่ความพึงพอใจเท่านั้น เพราะฉะนั้นการที่เราจะจับกล้องขึ้นมาสักตัวหนึ่งแล้วกดชัตเตอร์ แล้วได้ภาพอย่างที่เราต้องการนั้น เราจะสื่ออะไร เราก็แสดงสื่อของมันออกไป เช่น สื่อถึงเรื่องแสง สื่อถึงเรื่อง สี สื่อถึงเนื้อหาเรื่องราว หรือสื่อถึงความงดงามที่เป็น texture ต่างๆ ภาพที่จะสวยได้ที่เรามองเห็นได้นั้นนะครับบางทีมันต้องเกิดการจรรโลงใจครับ หลักของผมนะครับ ที่ใช้เวลาถ่ายภาพ ผมจะท่องเอาไว้ในใจเลยว่า สวยด้วยแสง แรงด้วยสี ดีด้วยเรื่อง เฟื่องด้วยปัญญา แสวงหาและรอคอย สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้คือเป็นศิลปะแห่งการใฝ่หา ซึ่งฝรั่งเขาจะใช้คำว่า seeing of art seeing of art คือเมื่อคุณเห็นอะไรแล้วเป็นศิลปะนั่นคือเกิดจากใจของคุณนะครับ สวยด้วยแสงคุณจะต้องรอแสงที่มันงดงาม แรงด้วยสีคุณต้องดูสีที่มันเป็นเห็นแล้วเตะตาบาดใจนะครับ ดีด้วยเรื่องเรื่องนั้นมันเล่าอะไรให้เราฟังได้ภายในองค์ประกอบของภาพนั้น เฟื่องด้วยปัญญาก็คือภาพถ่ายบางภาพนั้นมันต้องแสดงถึงภาวะปัญญาของนักถ่ายภาพด้วย แสวงหาเราต้องเป็นคนขวนขวายและแสวงหาแง่มุมแปลกๆให้ผู้อื่นได้เห็น รอคอยบางครั้งเราต้องรอคอยสิ่งที่มันกำลังจะผ่านเข้ามา และมันกำลังจะผ่านไป ผมก็อยากจะบอกทุกคนว่า ศิลปะของการเป็นนักถ่ายภาพนั้นมันยิ่งใหญ่และเหนือความคาดหมายของทุกคน เพราะว่าเราเป็น imagination ไอน์สไตน์เคยพูดไว้เสมอนะครับว่า จินตนาการสำคัญกว่าความรู้
ครับเรากำลังพูดคุยกันถึงเรื่องของการเป็นช่างภาพหนังสือพิมพ์กันอยู่นะครับคุณผู้ชมครับซึ่งเราก็ได้รับทราบไปแล้วนะครับว่าการที่จะเป็นช่างภาพหนังสือพิมพ์เนี่ยอย่างน้อยๆเลยเราต้องทันข่าวต้องอัปเดตเรียกว่าตัวเองตลอดเวลาข้อมูลที่ต้องรู้นะครับ
ครับครับ ครับ คือวันวันหนึ่งจะต้องคล้ายๆว่ามอนิเตอร์ตลอดนะฮะไม่ว่าทีวีหนังสือพิมพ์วิทยุแล้วที่สำคัญเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตนะฮะ
อา ผมว่าครับผม
ต้องรู้แล้วที่สำคัญคือต้องรู้เท่าทัน
แล้วอีกอย่างคือบางทีเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าบางทีเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อันนั้นเป็น
ก็ขั้นแรกก็คืออย่างอุปกรณ์เนี่ยคุณต้องเซ็ตตลอดละ
ครับ
ไม่ว่าสมมติในขณะคุณขับรถหรืออะไรเนี่ยสามารถจอดปุ๊บแล้ว หยิบมาแล้วสามารถถ่ายได้เลยสมัยผมทำแรกๆนะครับ
ครับ
ก็มีเพื่อน ก็ test กันเลยนะภายใน ยุคแรกๆเนี่ยภายใน2 นาทีเนี่ยคุณต้องประกอบกล้องกับเลนส์เนี่ย
ให้เสร็จ
แฟลชแล้วก็ shoot หมายถึงเสร็จไม่พอนะต้องถ่ายถ่ายแล้วต้องถ่ายให้ ติดนี่ยังไม่พอต้องให้composition รูปได้
โอ้โฮ
สมัยนี้ตอนนั้นสัก10 12 ปีที่แล้ว12 13 ปีแล้วแต่ณปัจจุบัน มันจะทดสอบแบบใหม่นะเพราะมันมีดิจิตอลใช่ไหมก็ไปด้วยกัน
ครับ
เพราะมันถ่ายอย่างเงี้ยมันจะรู้แล้วแพ้ชนะสมัยก่อนมันฟิล์มมันต้องกลับไปโรงพิมพ์ไปล้างดูรูปดูอะไร
ครับ
เช้า ถึงรู้ว่าเอ้ยเราแพ้เขาแพ้มุมขนาดไหนแต่ณวันนี้ไปด้วยกันพอไปเสร็จก็ถ่าย พอดู เอ้ยแพ้เขาเนี่ยก็กลับ ไปนั้นใหม่ ไปถ่ายแอบถ่ายใหม่แต่ลักษณะแข่งณวันนี้คือ ไม่รู้จะแข่งกันยังไงแล้ว
ครับ
ก็กล้องใส่เนี่ยฮะ กล้องใส่เลนส์เสร็จแล้วก็ แกว่งหาช็อตที่แบบคนอื่นก็ถ่ายไม่ได้
ครับ
คือถ่ายเป็นช็อตเดียวในโลกอะไรเงี้ยฮะ
อืม
อันนี้ก็สนุกแปลกๆเลยแต่ตอนแรกๆจะเรื่องแข่งกันประกอบอุปกรณ์นะฮะ
ครับ ครับอะ
ครับ
เมื่อเรามาพูดถึงอุปกรณ์แล้วงั้นก็มาพูดเลยดีกว่าครับว่าจริงๆเป็นช่างภาพหนังสือพิมพ์เนี่ยเป็นช่างภาพข่าวเนี่ยครับต้องมีอุปกรณ์กล้องที่พิเศษกว่าคนอื่นเขาไหมครับ
ครับ ครับ จริงๆแล้วโดยหลักของ กล้องทั่วๆไปมันก็มีเลนส์วายเลนส์ธรรมดาแล้วก็เลนส์ tele ใช่ไหม
ครับ
ก็ไม่น่าจะแตกต่างแต่ ในส่วนตัวของผมนะครับการที่จะสร้าง
ครับ
character หลังจากเราเป็นช่างภาพแล้วนะครับ
ครับผม
มันต้องหา character ที่เอ้ยทำไมถึงเป็นคนนี้ถ่ายแล้วพอดูแล้วเออเป็นรูปของคนนี้
ครับ อือฮึ
มันจะต้องหาสไตล์ของตัวเองไป
ครับ
แต่ช็อตแรกๆจะไม่ซีเรียส คือเนื่องจากมันต้องเน้นความไวเป็นที่ตั้ง
ครับ
นะครับ อุปกรณ์หลักๆโดยทั่วๆไป กล้องธรรมดาก็บันทึกได้
ครับ
นะครับ อันนี้สูงสุดสู่สามัญก็คือ จากตอนแรก ๆ เราก็ พอเดินทางครับเราถ่ายแรก ๆ พอถ่ายไปเรื่อยๆ เราก็ต้องหาอุปกรณ์ที่มาเสริมมาอะไรเพื่อจะให้ได้รูปที่แปลกแตกต่างกับชาวบ้าน
อือฮึ
อย่างของผมเนี่ยที่ตะกี้ผมบอกว่าต้องหาสไตล์ก็คืออย่างของผมผมรู้แล้วว่า ถ้าผมใช้ เลนส์ระยะปกติเนี่ยรูปผมเนี่ยก็จะเหมือนท้องตลาด
ครับ อืม
ทั่ว ๆ ไป
ครับ
พอลักษณะถ้ารูปเราบอกว่าเออฉันจะไม่ละผมก็จะอย่างผมใช้เลนส์วายเนี่ยผมใช้เลนส์วายแบบ super wide เลย
อือฮึ
12 มิล
ครับ
เลนส์ทางยาวโฟกัสสูงๆเนี่ยผมก็ใช้แบบ 400 มิล จะไม่ใช่
ครับ
70 200
อือฮึ
เพื่อสร้าง ความแตกต่างให้
ให้กับภาพที่เกิดขึ้นของเรา
หมายถึงข่าวที่เราจะ cover ใหญ่ ๆ นะครับแต่ถ้าข่าวที่ทั่ว
ครับ
ๆ ไปที่เป็นแบบ ข่าวเหตุการณ์ไม่ข่าวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั่ว ๆ ไป กล้องประมาณนี้ก็เอาอยู่
ก็ได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ก็เอาได้ เพียงแต่ขอให้มันมีความไว สามารถ สมัยของพวกผมเนี่ยจะเรียกว่า อาวุธข้างกาย
อืม
อย่างนี้นะครับ ระยะประชิด39เหมือนทหารที่ติดดาบปลายปืนเนี่ย
ครับ
39ต้องเอาให้อยู่
อา
หมายถึงเกิดทึบต้องถ่ายให้จบ
ต้องถ่ายได้ให้จบ นะครับ
อันนี้ระยะประชิด
ทีนี้เรื่องของคุณภาพของผลงานของรูปภาพเนี่ยเราคำนึงถึงมากน้อยแค่ไหนครับ
ของช่างภาพข่าวเนื่องจากกระดาษหรืออะไรเนี่ย มันไม่เอื้อขนาดนั้น
ครับ
จริงๆความละเอียดของตัวรูปนะฮะ5 ล้านพิกเซลก็เหลือแล้วล่ะฮะ
ก็โอเคไม่เพราะว่าอย่างช่างภาพหลายๆท่านเนี่ยเวลาถ่ายภาพในสไตล์อื่นเนี่ยอาจจะโอ้ต้องมีการจัดแสงวางตำแหน่งวางองค์ประกอบทั้งหลายแหล่ ช่างภาพหนังสือพิมพ์ทำแบบนั้นได้ไหมครับ มากน้อยแค่ไหน ไม่ค่อยทันใช่ไหมส่วนใหญ่
ไม่ถ้าเป็นหนังสือพิมพ์ แต่ถ้าเป็นลักษณะเราไปสัมภาษณ์
ครับ
นะฮะ สามารถมีเวลากับแบบกับอะไรได้เนี่ย ก็สามารถเซตได้ เพราะตอนนี้คือเรื่องราวของการถ่ายภาพผมว่า ผมตกใจมากเลย
ครับ
ผมดูรายการในได้ปังคุงอะ
อ๋อ
ลิงกับหมา
<chuckles>
ผมเจอปังคุงถ่ายรูปได้นี่
ปังคุงครับถ่ายรูปได้
วิธีคิดของการถ่ายภาพมันต้องคิดใหม่ละ
อา
อันนี้สำคัญมากเลย
ครับ แสดงว่าก็ต้องมียังไงก็ต้องมีมุมมอง
ใช่ใช่ตรงนี้
มีวิธีการมีเทคนิค
ใช่ใช่
ครับ
ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ที่เราสะสมมา
อืม
อันนี้สำคัญมากเลย เพราะต่อไปเทคโนโลยีเนี่ย มันช่วยช่างภาพได้เยอะมากๆ เชื่อไหมฮะ ประสบการณ์นี้ประสบการณ์กับชีวิตจริงเลยนะฮะสมัยก่อนเนี่ย
ครับ
ผม train น้องที่เข้ามาสู่วงการเนี่ย
อือฮึ
สมัยกล้องฟิล์มเนี่ย2 ปี
ครับ
ถึงรู้เรื่องถึงแบบ ปล่อยไปถ่ายรูป ถ่ายเหตุไฟไหม้เนี่ยรูปจะไม่ under จะไม่อะไร
อืม
แต่ณปัจจุบันพอมีดิจิตอลเข้ามา 2-3 เดือนรู้เรื่องละ
ครับ
สามารถปล่อยได้ละ
ครับผม
แล้วพอมีดิจิตอลปุ๊บ คุณเห็นแสงแปลกๆเนี่ยคุณทดลองได้นะฮะแล้วมันไม่มีสิ้นเปลืองทางฟิล์มทางอะไร
อืม
คุณก็เล่นได้เรื่องไฟในสตูอย่างของผมเนี่ยยุคแรกๆนะงานเกี่ยวกับอย่างเงี้ย
ครับ
จะเป็นเรื่องที่ไม่มีใครยอมบอกแล้วบ้านเรามันไม่มีสถาบันที่สอนเกี่ยวกับ
ครับ
photo โดยตรง
ครับผม
มีตังค์ถึงไปเรียนเมืองนอกใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็ครูพักลักจำก็ต้องแอบเข้าไปดูสตูนี้เขาทำอะไรแต่เรื่องราวเดี๋ยวนี้
อะฮะ
หนังสือพิมพ์ ก็ทำได้กันแล้วช่างภาพหนังสือพิมพ์ก็รู้ว่าโอเคนะไฟจัดไฟอย่างนู้นงี้อะไรนะครับ
ครับผม
ขึ้นอยู่กับเนื้อหาว่าเราจะเอาไปใช้ตรงไหนส่วน ตอนแรกๆคนก็เข้าใจว่าช่างภาพหนังสือพิมพ์ก็เฉพาะถ่ายศพถ่ายเหตุการณ์ไฟไหม้น้ำท่วมอะไรแต่จริงๆ
อืม
จะมากกว่านั้นครับพอในรายละเอียดมันทำให้
ครับ
ไอ้ตรงช่างภาพถามว่าขาดแคลนไหม จริงๆผมว่าขาดแคลนนะ
ขาดแคลนใช่ไหมครับ
การที่จะหาพอสมมุติเราปั้นช่างภาพขึ้นมาได้โอ้โหคนนี้นะถ่ายได้ สากกระเบือยันเรือรบได้เนี่ย ก็จะโดนซื้อตัวไปแล้ว
อ๋อครับ
แล้วเราก็จะมาเสียเวลาในการ กว่าจะสะสม แนวคิด
ครับ
จริยธรรมให้นะฮะใช้เวลา
อือฮึ ก็ใช้เวลาใช่ไหมครับแสดงว่าก็ยังขาดแคลนอยู่อีกเยอะสำหรับบุคลากรด้านนี้
ครับ เยอะเยอะยิ่งเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตเข้ามานะครับ
ครับ
โอ้โหทำให้ ช่างภาพน้องๆเนี่ยโอ้โหขึ้นมาเยอะแยะมากมากมายแล้วถ่ายเก่งๆเยอะเลยครับ
ขึ้นมาเยอะ อาถ้าอย่างงั้น ครับถ้าอย่างงั้นถ้ามือใหม่ที่อยากเข้ามาในวงการยังพอมีที่ว่างแล้วยากไหมจะเข้ามา
ผมว่าไม่ยากนะอันแรกคือใจนะครับถ้าคุณมั่นใจคิดว่าจะใช้กล้องในการ
ครับ
ทำหากินเนี่ย
อือฮึ
ถามว่าขอให้เข้ามาเลยฮะ ในสายหนังสือพิมพ์ในสาย journalist เนี่ย ต้องการมากๆเลยนะเข้ามาเลยแล้วรูปที่จะใช้เนี่ยหลายองศามากเลยมากมายมากเลยครับ
เพราะว่าข่าวมันมีเยอะมากนะครับมีทุกประเภท
ใช่ใช่ข่าวมันเกิดขึ้นตลอดเลยครับ
ครับ
ขอให้มีใจแล้วก็ที่สำคัญคือ concept ของช่างภาพหนังสือพิมพ์คือความจริงในภาพความน่าเชื่อถือของรูปที่คุณถ่ายว่าเขาเชื่อคุณ 100% ว่ารูปของคุณจริงเพราะเนื่องจากว่าณปัจจุบันเทคโนโลยีมันมาจนทำให้คนสับสนว่าเชื่อคุณได้ไม่ได้
อ๋ออาจจะมีแบบเอามาต่อเติมตัดต่อภาพอะไรบ้างใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ใช่ใช่ตรงนี้สำคัญมากหนังสือพิมพ์เรื่องความจริง
ครับ เป็นสิ่งสำคัญ
ตรงนี้สำคัญมากๆเลยครับ
ครับผมนั่นก็เป็นข้อคิดนะครับจากประสบการณ์การทำงานของช่างภาพหนังสือพิมพ์นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณทวีชัยเจาวัฒนาครับที่มามอบประสบการณ์ดีๆให้กับคุณผู้ชมครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับชมรายการเซียนกล้องไปแล้วนะครับก็อย่าลืมนำเคล็ดลับเทคนิคและก็วิธีการรวมไปถึงประสบการณ์ดีๆนะครับที่ได้รับการถ่ายทอดจากแขกรับเชิญวิทยากรของเราทุกๆท่านนะครับไปปรับใช้กับการถ่ายภาพของคุณผู้ชมนะครับเพื่อให้การถ่ายภาพของเรานั้นดียิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสุดท้ายนะครับอยากเชิญชวนคุณผู้ชมเขียนจดหมายเข้ามาพูดคุยกับเรานะครับไม่ว่าจะเป็นติชมรายการก็ได้นะครับส่งมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยครับรายการเซียนกล้องครับศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพ 10400 ครับ และนอกจากนั้นครับคุณผู้ชมที่พลาดชมรายการนะครับหรือว่าอยากจะได้ข้อมูลดีๆ จากรายการเซียนกล้องนะครับคุณผู้ชมก็เข้าไปชมรายการหรือไปดาวน์โหลดข้อมูลได้นะครับที่เว็บไซต์ของเราครับ www.etvthai.tv ครับวันนี้ครับรายการเซียนกล้องก็หมดเวลาลงแล้วนะครับกลับมาพบกันได้ใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ